ศึกษาหาความรู้ กับอุปัชฌาย์เมื่อวานนี้ก็เกิดความกระเทือนใจ พอออกมาแล้วก็ได้ฟังข่าว ที่เลวจำๆของพระเราเป็นคนทำ โอ้นี่ พระดี จะไปหาที่ไหน พระแท้จะไปหาที่ไหนล่ะ งมเข็มในท้องมหาสมุทรก็ยังพองมได้ แต่จะงมหาพระดีที่เลิศที่ประเสริฐจะไปหาที่ไหนนะ เพราะท่านดีไม่ได้ ดีมาแล้วก็ถูกตำหนิตีเตียนท่าน ว่ากล่าวว่าร้ายท่านหาเรื่องท่าน ท่านก็เลยไม่อยากยุ่ง เห็นไหมล่ะ แต่จึงอยากอยู่เงียบเงียบของท่านตามป่าตามเขาบ้างหรือตามวัดวาอารามเป็นหลวงตาแก่ๆอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นจนถึงวันสิ้นลม แต่พวกเราไม่ยอมเห็นไหมล่ะ กุกันขึ้นมาหาเรื่องกันขึ้นมา ไม่ถูก นี่มันต้องเป็นเหมือนข้าพเจ้าถึงจะเป็นพระถูกต้อง ต้องมีเมีย ต้องมีลูก ต้องเล่นบั้งไฟ ต้องจับจ่ายใช้เงินใช้ทองเหมือนฆราวาสมันจึงจะเป็นพระแท้ ต้องกินข้าวทุกเวลาจึงจะเป็นพระแท้ ต้องไปเทศแหล่เทศเสียงต้องกินเหล้าเมาสุราจึงจะเป็นพระแท้แล้วจะเอางั้นเลย ขายยาบ้มยาบ้า จึงจะเป็นพระแท้เห็นไหมล่ะเต็มวัดวาอารามก็เห็นกันอยู่นี่ พอเราจะเอาคุณงามความดีออกมาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนากลับเป็นผู้ผิดไปแล้ว หลวงปู่ก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า โลกนี้จะสิ้นคนดี จะต้องมีคนดีที่ยังหลงเหลืออยู่พระดีที่ยังหลงเหลืออยู่ ถึงจะมีไม่มากแต่ก็มีเหมือนพระองค์สังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ย่อมมี ย่อมที่จะมีคนดี พระดีสู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนากลุ่มนี้ไม่หวังอะไร ไม่ได้หวังลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอ ไม่ได้หวังคนนั้นคนนี้มาสะสมศรัทธา ไม่ได้หวังความเด่นดังในโลกโซเชียล หวังอย่างเดียวว่าทำยังไง หลักคำสอนของผู้เจ้าจึงจะ อยู่อย่างนี้ตราบนานเท่านั้น ศีลของพระจะต้องไม่ด่างพร้อย หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจะต้องไม่ด่างพร้อยแต่อยู่อย่างนี้เหมือนสมัยพุทธกาลสืบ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 ไป นี่เรื่องของเรื่องมัน ที่พวกเราไม่ยอม เห็นไหมล่ะดังที่เห็นนั่น พอเอาพระวินัยออกมา เผยแผ่เท่านั้นแหละเอาแล้วเริ่มแล้ว หลวงพ่อน้อยว่าแต่คนอื่นไม่ดูตัวเอง เป็นมาจับจ้วงพระที่ท่านจับเงินจับทองพระกินข้าวทุกเวลาพระเล่นบ้องฟืนบ้องไฟ พระมีลูกมีเมียพระไปแซ่จีบสาวจะไปตกนรกเห็นไหมล่ะว่าเรา เห็นไหมล่ะพวกกองทัพธรรมมันเต็มโลกเต็มสงสาร พระดีจะไม่รวมตัวกันเลย ของแท้มีไหมล่ะ ท่านที่เด่นๆดังๆนี่เป็นของแท้ไหมล่ะ ก็พิจารณากันเอาไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของพวกนี้ เพียงพูดให้ฟังแค่นั้น หากไม่มีทิฏฐิมานะใดๆในใจของพระรูปนี้ เราพูดเพื่อส่วนรวมนี่ ไม่ได้พูดเพื่อแตกแยกสามัคคีนี่ หากไม่มีความเห็นต่างแต่ก็รวมกันที่ธรรมที่วินัยมันก็น่าจะจบแล้วนี่ นี่เป็นพระแท้เป็นสมณะแท้เป็นอุบาสกาแท้ได้ อุบาสกาก็สมควรที่จะเห็นธรรมเห็นวินัยเป็นใหญ่ที่เพราะนี่คือศาสนาพุทธเนี่ย ไม่ใช่เห็นแก่ว่านี่พระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าศรัทธาพระรูปนี้ สามารถที่จะทูลถวายได้ทุกเวลาขอลูกสาวก็จะให้ แม้ขอข้าพเจ้าไปบำเรอเป็นเมียของท่านข้าพเจ้าก็จะยอม เห็นไหมล่ะ มันก็มีอย่างนี้ส่วนมากก็เห็นดังที่เห็นกันนั่น อยากจะบอกว่าภาพตัดต่ออีก ยอมรับไหมล่ะ นั่นแหละ โลกนี้น่าจะมีคนดีหลงเหลืออยู่ พระดีหลงเหลืออยู่ เราขอตั้งใจอธิษฐาน หรือตั้งใจอธิษฐานตั้งแต่ที่เรา เตรียมพร้อมที่จะปกป้องพุทธศาสนา เราอยากเห็นพระดี อุบาสกอุบาสิกาดีหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านเราปรารถนาแค่นั้น ที่จะมาสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระพุทธศาสนาสถาบันร่วมกัน เราตั้งใจอธิษฐานตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ ตั้งแต่ที่เราเตรียมพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนานู่น หลายปีแล้ว เราก็อยู่เป็นปกติ ตั้งเป็นกองทัพเล็กๆไว้ เพื่อคอยครูบาอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐที่ท่านสร้างบารมีมาเด่นดัง คนรู้มากคนศรัทธามากทรงศีลที่บริสุทธิ์ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิอุบัติขึ้น เราก็จะเตรียมพร้อมกับกองทัพเล็กๆไปกราบไปไหว้ไปเทิดทูนไปช่วยงานท่าน ให้ท่านใช้ ไปนั่นไปนี่เพื่อเป็นกองทัพเล็กๆรวมกับองค์ท่าน แต่จนถึงป่านนี้กี่ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วยังไม่เห็น มาก็ยังได้เห็นน่ะ พระเด่นดังก็นี่เป็นผู้ทำลายหลักธรรมหลักวินัยไปเสีย พระเด่นดังก็เป็นพระเทศเหล่เทศเสียงไปเสีย พระเด่นดังก็เป็นผู้ที่ทำเป็นเครื่องรางของขลังพวกเดรัจฉานวิชาไปเสีย ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นทั่วโลกดินแดน นี่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะกราบขอเข้ามาพระแม่ครูอาจารย์กราบแทบเท้าพระแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระด้วย ผมพูดเพื่อต้องการความสามัคคี สิ่งที่ดีๆที่พระองค์รอสี่ทำไว้พวกเราทำลายแล้วเหรอ ที่ได้ร่ำได้เรียนเป็นมหา ได้ยศถาบรรดาศักดิ์เพราะใคร พุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองมาสักพักหนึ่งเพราะใครเพราะพระองค์รอสี่ไม่ใช่เหรอ เราจะเป็นพวกอัปปีเป็นพระอัปปีเป็นอุบาสกาอัปปีอย่างนั้นเหรอ หรือจะเป็นพระดีเป็นอุบาสกาดีเอ้าก็พิจารณาเอาแต่ความอัปปีนี้จะไม่มีในจิตในใจของหลวงปู่หลวงตารูปนี้ จะไปทำชั่วเหมือนหมูนั่นโอ้ ก็พูดให้ฟังแล้วไม่มีในพจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโร นี่ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วย ผมพร้อมหมดเรื่องศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่ แต่ว่าผมสร้างบารมีมาน้อยนิด ไม่มีคนรู้ ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนศรัทธา แต่ผมศรัทธาตัวเองที่เป็นลูกเจ้ากตัญญูเป็นลูกที่ดี เคารพผู้เป็นพ่อเทิดทูนผู้เป็นพ่อ ยอมสละชีวิตเพื่อผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นบิดาผู้เป็นมารดาผู้เป็นศาสดาคือพุทธเจ้า ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาแล้ว ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง เรื่องที่จะเป็นลูกอัปปีไม่มีในพระรูปนี้ ถ้าจนถึงวัน หลวงปู่หลวงตารูปนี้สิ้นลง พอพูดได้ เราก็จะพูดอย่างนี้ หมู่คณะจะตำหนิติเตียนอุบาสกจะตำหนิติเตียนก็ไม่ได้สะทกสะท้านใดๆนี่แกเห็น ถ้าใครตำหนิติเตียนธรรมติเตียนวินัยเป็นพระมีทิฏฐิมานะอยากจะเห็นเหมือนพระที่ทำให้สังฆทานบิณฑ์นั่น อยากจะเห็นเป็นแบบนั้น ปิดห้อง เปิดหน้าต่างแล้วก็โดดลงมาจากโน่นชั้นสองโน่นมองลงมา ถึงธรณี ธรณีก็น่าจะอ้าดินรับให้ลงมหาเวจีโน่น จะ ได้เป็นตัวอย่าง ให้กับพระอัปปรีทั้งหลายได้กลับเนื้อกลับตัวใหม่บ้าง ครับขอมาคุจารย์ทุกรูปเลยนะ ทีนี้ผมพูด หลบหลีกลี้หนีจากหลักคำสอนพระพุทธเจ้านี่ ผมก็ทำไม่ได้ หมู่คณะครูบาอาจารย์จะตำหนิตีเตียนผมผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นั่นไปกราบ อุปัชฌาย์เมื่อวานนี้ก็ปรารภธรรมกันเรื่องนี้นะ พอพูดเสร็จก็ขึ้นรถ ก็เทือนใจมาเรื่อยๆก็เทือนใจมาเรื่อยๆ จนเทศจะจำวัดไม่ได้กลางวันกลางคืน ก็เพราะเหตุนี้เนี่ย จะมีคนดีไหมเนาะเนี่ยจะมีพระดีไหมเนาะที่เด่นดัง ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องสถาบัน จะได้ถึงพระองค์ รอสี่โอ้ยกระเทือนใจ ท่านออกมาปกป้องพระพุทธศาสนา ท่านปริยัติให้พวกเราได้ร่ำได้เรียนขึ้น ท่านเป็นตัวอย่างที่เลิศที่ประเสริฐที่สุดแต่ทุกวันนี้ก็ดังที่เห็น มาก็แล้วแต่นะกรรมของสัตว์โลก แต่อยากเห็นกรรมนี้ ส่งผลให้เห็นในปัจจุบัน ถ้าพระรูปไหนผิดธรรมผิดวินัย ก็อยากจะให้เห็นเหมือนกับพระ ที่ท่าน เตะสังฆทานนั้น เรียกว่าพระสังฆทานบิน ให้ได้รับกรรมอย่างนั้น นี่ศักดิ์สิทธิ์ คนจะได้เข้าใจ คนจะได้เข้าใจพุทธศาสนาจะได้รู้จะได้สำนึกว่ามีบุญมีจริงนะ บาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงมหาปฏิภาณมีจริงนั่นคำสอนพระเจ้าเป็นจริงทั้งนั้นล้วนๆล้วนๆมันน่าจะได้เห็นกันอย่างนั้น พูดให้ฟังเพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์ ไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นอยากเห็นพระผู้ดีไม่อยากเห็นพระอัปปีและพระไอ้กุยเต็มโลกเต็มสงสาร ขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ด้วย พูดนี้เป็นความสัตย์ความจริง ไม่ได้พูดเพื่อตอกย้ำซ้ำเติมพระรูปใดหรือก้าวร้าวหมู่คณะ หรือพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูอาจารย์รูปไหนพูดเพื่อความสามัคคีตามธรรมวินัย อยากเห็นพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไปขอโมทนาด้วยสาธุ